วันนี้เรามาเสนอสำนวนคำว่า asatte no hoko แปลว่าอะไร แปลว่าทิศทางของวันมะรืนหรือเปล่า ไปดูกันครับ รหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับ กลับมาพบกันใหม่อีกแล้วนะครับ หลังจากเรียกว่าห่างหายกันไปนานมากเลยทีเดียว แต่ว่ายังมีไลฟ์สดทุกวันพฤหัสอยู่นะครับ แล้วก็พฤหัสนี้นะครับ ก็คือวันนี้ที่คลิปนี้ออกอากาศก็เพราะว่าเป็นวันที่ต้องไปทำงานจึงไม่สามารถไลฟ์สดได้ ก็เลยทำคลิปนี้ไปทดแทนเพื่อที่ว่าจะได้มีคลิปทุกวันพฤหัสสมชื่อพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น โดยพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นก็เพื่อที่จะเอานะครับบทความข้อความประโยคในนิยายญี่ปุ่นมาเล่าถึงวิธีการแปลของผมให้ฟังกันสดๆทางนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจก็กด subscribe หรือกดไลค์ได้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำว่า asatte no hoko ก็มาจากนิยายของผมอีกเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้มาแบบยืดยาวเลยนะครับ ก็จริงๆที่ต้องยืดยาวก็เพราะว่ามันมีการเกริ่นนำแล้วถึงจะมาคำว่า asatte no hoko ซึ่งจะแปลว่าอะไรเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับสิ่งที่เอามาพูดในวันนี้นะครับ ก็มาจากนิยายเรื่อง だからあなたは殺される นะครับ ของคุณมิซึกิฮิโรมินะครับ ในชื่อภาษาไทยว่าเพราะอย่างนี้คุณถึงถูกฆ่าของสำนักพิมพ์ไดฟุคุนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ไปดูกันว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำศัพท์แบบนิยายสืบสวนสอบสวนวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับ เล่าเกี่ยวกับนิยายสืบสวนสอบสวนที่ผมแปลเป็นประจำซะเลยนะครับ ก็คำศัพท์ก็มีนะครับ อย่างเช่นโซอิตาจินบุสึโอโทริอาเอซุโนะฟุรุอินิคาเคตะนะครับฟุรุอินิคาเครุแปลว่าอะไรนะครับคาเคตะเคกะอาลีไบอาลีไบแปลว่าอะไรนะครับ アリバイがなく動機นะครับ อันนี้ก็เป็นศัพท์ที่จะต้องมีในนิยายสืบสวนสอบสวนเลยทีเดียว 動機がありそうなものが数名残ったนะครับ全員の写真が手に入ったため、事件当日以前の目撃情報นะครับ目撃情報ก็คืออ่าข้อมูลการพบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แปลว่าอันนี้ก็เป็นศัพท์เกี่ยวกับอันนิยายสืบสวนสอบสวนเช่นเดียวกันโอคักุนินซุรุโคโตโตนัตตะนะครับ ก็คือมีการนะครับสอบสวนจากหลายทิศหลายทางทีเดียว แล้วก็มาสรุปว่า asatte no hoko を探してる気がします。asatte no hoko จะแปลว่าอะไรดีนะครับ การแปลที่ดีเราต้องเริ่มจากการหาคำศัพท์นะครับทำความเข้าใจรูปประโยคให้ชัดเจนก่อนแล้วถึงจะเริ่มแปลนะครับ สำหรับครั้งนี้เราก็จะไปดูคำว่าฟุรุอินิคาเครุฟุรุอินิฟุรุอินิแปลว่าตะแกรงนะครับฟุรุอินิคาเครุก็แปลว่านะครับเอาอะไรไปใส่ตะแกรงก็คือใช้ตะแกรงล่อนนั่นเองนะครับหรืออ่ามีคำว่า screening นะครับก็คือฟุรุอินิคาเครุก็เหมือนกับเราสกรีนชั้นหนึ่งก่อนแล้วถึงจะไปทำอะไรอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็คำศัพท์ต่อมาคำว่าอาลีไบอาลีไบนี่เป็นคำศัพท์ที่จะต้องพบแน่เลยในนิยายสืบสวนสอบสวนนะครับก็จริงๆแล้วมันมาจากภาษาอังกฤษหรือจริงๆมาจากภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับซึ่งอังกฤษก็เอามาใช้นะครับอ่านว่า alibi นะครับ alibi นะครับสะกดแบบนี้ A L I B I alibi นะครับญี่ปุ่นมาอ่านว่า alibi นะครับก็คือการอ้างฐานที่อยู่เป็นข้อแก้ตัวหรือผมมักจะแปลว่าพยานที่อยู่ นะครับพยานว่าคุณอยู่ที่นั่นที่นี่เวลานั้นเวลานี้จริงอาจจะ ไม่เป็นทั้งพยานบุคคลก็คือมีคนบอกหรือไม่ก็เป็นพยานหลักฐานนะครับที่แสดงว่าคุณอยู่ในที่นั้นหรือเปล่าก็อาจจะเป็นพวกกล้องวงจรปิดหรืออะไรก็ได้นะครับอันนี้เรียกว่าอาลีไบนะครับ คำศัพท์ต่อมาคำว่าโดคิคำว่าโดคินี่แปลว่าแรงจูงใจนะครับถ้าใช้ในนิยายสืบสวนสอบสวนว่าคนร้ายฆ่าหรือว่าส่วนใหญ่ของผมจะเป็นฆ่าเนาะ คนร้ายก่ออาชญากรรมด้วยแรงจูงใจอะไรอาจจะใช้คำว่าแรงจูงใจนะครับ แล้วก็คำว่าโมคุเกกิโยโฮ โมคุเกคิโยโฮก็คือข้อมูลการพบเห็น ข้อมูลจากพยานว่ามีใครพบใครเห็นเขาไหมนะครับที่ในครั้งนี้พูดถึงการเจอก่อนเกิดเหตุก็เพราะว่าอ่าฆาตกรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นคืนนะครับก็คือก็คือมาพบศพเอาวันรุ่งขึ้นแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นคืนก่อนเกิดเหตุหรือว่าอ่าคืนนั้นน่ะนะครับคืนวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับอ่าก็มีใครเห็นว่าเพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะเสียชีวิตหลังเที่ยงคืนไปแล้วเพราะฉะนั้นก็คือวันก่อนหน้าวันก่อนหน้าก็คือคืนนั้นแหละนะครับก่อนที่จะข้ามวันเนี่ยมีใครเห็นอ่าใครไปกับผู้ตายบ้างเขาก็เรียกว่าโมกุเกคิโยโฮนั่นเองครับการขักคุนินขักคุนินเนี่ยนะครับแปลเป็นภาษาไทยได้ยากมากเลยแปลได้ทั้งตรวจสอบหรือว่ายืนยันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาซัตเตะนี่ปกติแปลว่าวันมะรืนใช่ไหมครับเคี้ยววันนี้อัชตะพรุ่งนี้ asatte วันมะรืนแต่ asatte no hoko ไม่ได้แปลว่าทิศทางของวันมะรืนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการหาคำศัพท์ถ้าเราขืนไปหาคำศัพท์แบบตัดทีละคำนะครับเราจะไม่เจอสำนวนเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ผมสอนอยู่เป็นประจำว่าเวลาหาคำศัพท์ให้หายาวๆก็ไว้ก่อนเผื่อจะเจอสำนวนนะครับแล้วถ้าไม่เจอค่อยๆตัดสั้นลงมาอย่างกรณีเนี้ย asatte no hoko มิรุก็เราก็จะใส่ไปเลยว่า asatte no hoko มิรุรู้สึกว่าเจอด้วยนะครับถ้าเราดูใส่คำเต็มๆเข้าไปเราจะเจอสำนวนอย่างอันนี้ก็นะครับไม่ใช่แปลว่าทิศทางของวันมะรืนแปลว่าเหมือนกับผิดทิศผิดทางนะครับโฮโคงามารุเดจิกัตเตอิรุโกโตเคนโตจิไกก็คือเป็นการเดาไม่ถูกเรื่องนะครับอะไรอย่างนี้เรียกว่า asatte no hoko เพราะฉะนั้นประโยคในวันนี้นะครับค่อนข้างยาวหน่อยหลายประโยคด้วยนะครับก็そういった人物をとりあえずのふるいにかけた結果、アリバイがなく動機がありそうなものが数名残った。
全員の写真が手に入ったため、事件当日以前の目撃目撃情報を確認することとなったนะครับ แล้วก็ฆ่า อันนี้ภาษาญี่ปุ่นก็เรียกว่าเรียกคือ จริงๆมีอีกประโยคนึง แต่ว่าผมเห็นว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องนะครับ ก็คืออันนี้มีความพยายามที่จะหานะครับหาคนร้ายให้ได้นะครับ ด้วยหลายๆวิธี แล้วก็มาสรุปเอาว่า asatte no hoko を探してる気がしますนะครับ เริ่มจากนะครับそういった人物をとりあえずのふるいにかけた結果นะครับ ก็คือผลจากการสกรีนใช่ไหมฮะตะแกรงล่อนคงไม่พูดนะครับอ่า とりあえずแปลว่าก่อนนะครับ ผลจากการสกรีนบุคคลเหล่านั้นก่อนนะครับ แล้วก็อาริไบงะนัคุโดคิกะอาริโซนะโมโนงะนี่งะอยู่ตรงนี้แสดงว่าประธานก็คือโมโนนะครับนี่มีงะอยู่ตรงนี้ประธานก็คือโมโนโมโนก็คือคนนะครับโมโนแปลว่าของได้ด้วย แต่ถ้าเขียนแบบนี้แปลว่าคนเท่านั้นนะครับ ก็ผลจากการสกรีนบุคคลนะครับยิมบุสึเหล่านั้นก่อน คนที่นะครับโมโนคนที่อาริไบงะนักคือไม่มีพยานที่อยู่โดคิงะอาริโซนะนะครับ น่าจะมีแรงจูงใจนะครับ เหลือคนที่เหลือก็เหลืออยู่ไม่กี่คนก็เหลืออยู่ซือเมนะครับไม่กี่คน全員の写真が手に入ったためแปลว่าเพราะว่านะครับ เพราะว่าเทนิไฮตะเข้ามาอยู่ในมือ เพราะว่ารูปถ่ายของทุกคนเข้ามาอยู่ในมือแล้ว事件当日の以前の目的情報を確認することとなったとなったก็คือจากที่เรายังไม่ได้ ตรวจสอบใช่ไหมฮะพอมีรูปถ่าย แล้วก็มีการจำกัดคนสกรีนคนแล้วก็เลย จะมาตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้น กลายเป็นนะครับคนญี่ปุ่นเขาคิดอะไรก็คิดจากสภาพที่ไม่ได้ตรวจสอบเปลี่ยนมาเป็นสภาพที่ตรวจสอบแต่สำหรับภาษาไทยเราเราจะไม่คิดอย่างนั้นเราก็คิดว่าตรวจสอบก็ตรวจสอบไปเลยทำไมต้องกลายเป็นตรวจสอบกลายเป็นมาตรวจสอบเพราะฉะนั้นภาษาไทยกลายเป็นจึงไม่ต้องแปลนะครับอ่า จึงตรวจสอบ อะไรฮะข้อมูล มุกเทกิโยโฮก็คือข้อมูลการพบเห็น จิเคนโทจิสึอิเซนนะครับก่อนวัน เกิด คดีก่อนวันเกิดคดี วันก่อนวันที่ก่อนวันที่เกิดคดี นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นช่วงแรก ครับ แล้วผมจะแก้เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกัน เกลาซะหน่อย สำหรับผมนะครับแทนที่จะบอกว่าผลการสกรีนบุคคลเหล่านั้นก่อนแล้วคนที่ไม่มีพยานคนแล้วคนอีกนะครับผมก็เลยนะครับ ตัดซะเลยนะครับ ผลการตรวจสอบซะเลยนะครับตรวจสอบ อ่าก็คือตรวจสอบหลายๆคนนะครับในจำนวนนั้นก็หลังจากที่สกรีนไปแล้วนะครับ ก็เราก็ไม่พูดรายละเอียดเลยผลการตรวจสอบพบว่า นะครับ คนที่ไม่มีพยานที่อยู่น่าจะมีแรงจูงใจนะครับคนที่ไม่มีพยานที่อยู่และน่านะก็คือไม่มีทั้งพยานที่อยู่แล้วก็แรงจูงใจก็ไม่มี น่าจะมีแรงจูงใจโทษครับอ่าก็คือมีทั้งไม่มีพยานที่อยู่ไม่รู้ว่าวันที่เกิดเหตุ นะครับวันก่อนวันที่เกิดเหตุไม่รู้อยู่ไหนแล้วก็น่าจะมีแรงจูงใจก็เหลืออยู่ไม่กี่คนถ้าเราพูดแทนที่จะบอกว่า อ่าคนที่ไม่มีพยานที่อยู่และน่าจะมีแรงจูงใจก็เหลืออยู่ไม่กี่คนเปลี่ยนเป็นนะครับอ่ามีสองสามคนอ่าหรือว่าบอกว่า มีสองสามคนนะครับแทนที่จะบอกมีอยู่ไม่กี่คนก็คือมีสองสามคนที่ อ่ามีสองสามคนไม่มีพยานที่อยู่ และน่าจะมีแรงจูงใจ นะครับเราก็ไม่ต้องไปพูดว่าก็เหลืออยู่ไม่กี่คน ก็ที่เหลืออยู่นั่นแหละก็คือสองสามคน นะครับ ที่ไม่มีพยานที่อยู่และน่าจะมีแรงจูงใจ นะครับแล้วก็เพราะว่ารูปถ่ายของคนเข้ามาแล้วก็ จำเป็นต้องบอกเพราะว่าหรือก็บอกว่าเมื่อนะครับ อันนี้ เมื่อรูปถ่ายนะครับ เมื่อได้รูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายของทุกคนก็แน่ละนะครับ ไม่ต้องบอกก็ได้ เมื่อได้รูปถ่ายแล้ว อืม ก็คือรูปถ่ายของสองสามคนที่ว่านี้แหละ เมื่อได้รูปถ่ายแล้วนะครับ จึงตรวจสอบว่า ข้อมูลการพบเห็นก็แทนที่จะบอกนั้นก็บอกว่าจึงตรวจสอบว่ามีใครเห็น อ่า ก็คือคนเห็นนั่นแหละ คนต้องมีคนเห็นถึงจะเป็นข้อมูลการพบเห็นใช่ไหมครับ มีใครเห็น คนเหล่านี้ คนเหล่านี้ ก็คือสองสามคนนี้แหละนะครับ อ่า ใน วัน ก่อนวันเกิดคดีนะครับ ในวัน ในวันก่อน เกิด เหตุดีไหมครับ เพราะว่าเกิดคดีนี่นักจะพูดโดยตำรวจใช่ไหมครับ ถ้าไม่ใช่ตำรวจเราก็ไม่พูดหรอกครับว่าเออคดีโน้นคดีนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่าก่อนเกิดเหตุ มันกลางๆดีนะครับ อ่า มีใครเห็นหรือไม่ จึงตรวจสอบแทนที่จะบอกว่าตรวจสอบข้อมูลการพบเห็น ซึ่งภาษาไทยเราไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ เราก็พูดกันตรงๆไปเลยว่าจึงตรวจสอบว่ามีใครเห็นคนเหล่านี้ในวันก่อนเกิดเหตุหรือไม่ <laughs> อันนี้คือคำแปลของผมนะครับ ก็ไม่ได้แปลตรงตัวอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็นะครับ มาถึงพอทำอะไรไปหมดแล้ว อันนี้ก็จะมีข้ามไปประโยคนึง ซึ่งผมว่าคิดว่าคงไม่อ่าน่าเอามาคุยเท่าไหร่ในในคลาสนี้นะครับ คราวนี้อ่าแล้วก็มีคนนึงเขาพูดแย้งขึ้นมาว่านะครับไอ้สิ่งที่ทำทำไปทั้งหมดเนี่ย ทำไมมันรู้สึก รู้สึกว่านะครับ กำลังหา รู้สึกว่ากำลังหา ทิศทางของมะรืนหรือเมื่อสักครู่บอกไปแล้วใช่ไหมครับว่า asatte no hoko ก็คือผิดทิศผิดทาง เดาผิดอยู่หรือเปล่านะครับ รู้สึกว่ากำลังหา ผิดทิศ ผิดทาง อ่ารู้สึกว่ากำลังหาผิดทิศผิดทาง ก็แทนที่จะพูดอย่างนั้นเราก็พูดบอกว่า รู้สึกเหมือนเออรู้สึกเหมือนหาผิดทิศผิดทางแล้วมันคิงะชิมัสเป็นรูปสุภาพ ผมก็เลยเติมนะครับเข้าไปนะครับ รู้สึกเหมือนหาผิดทิศผิดทางนะครับ <coughs> เป็นยังไงครับ วิธีแปลของผมอาจจะตัด อาจจะเนื้อหาสำคัญบางตัวเราอาจจะตัดทิ้งไป เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าซ้ำซ้อน นะครับ ภาษาญี่ปุ่นอาจจะชอบความซ้ำซ้อน แต่ว่านะครับ ภาษาไทยเราไม่ชอบการซ้ำซ้อน เพราะฉะนั้นก็พยายามตัดคำที่คิดว่าซ้ำซ้อนออกไป บางทีหลายคนก็อาจจะบอกว่า เอ๊ะ แล้วมันไม่ครบถ้วนหรือเปล่านะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่นานาจิตตัง นะครับ สำหรับผมก็แปลออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเนื้อหาที่อยู่บนหนังสือนะครับ หน้า เก้าสิบสอง เพราะอย่างนี้คุณถึงถูกฆ่า เป็นยังไงบ้างครับ เทคนิคการแปลของผมวิธีขัดเกลาสำนวน ก็ทำแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำคล่องยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ บางทีเราก็สามารถที่จะแปลออกมาเป็นสำนวนสุดท้ายเลยตั้งแต่แรกไม่ต้องแปลไปก่อนแล้วค่อยไปขัดเกลาอีกทีนะครับ แต่ก็ เราก็อย่าประมาทนะครับ เราก็ควรแปลไปทีนึงก่อนแล้วก็ มาอ่านซ้ำอ่านทวนเพื่อขัดเกลาสำนวนอีกทีหนึ่งก็จะยิ่งได้สำนวนที่ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับการแปลของผมนะครับ ถ้าชอบใจถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ได้นะครับ อ่า วันนี้ก็อ่าคงมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ